สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Silent Hill Revelation เมืองห่าผีภาค 2 โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2012 นะครับ ก็คือห่างจากภาคแรกประมาณ 6 ปีเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูภาคแรก ก็สามารถกดที่เครื่องหมายมุมบนขวา และไปดูภาคแรกก่อนได้นะครับเพื่อความเข้าใจ และสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากดูสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่ชาลอน ซึ่งเธอเพิ่งสะดุ้งตื่นจากฝันร้าย และในฝันก็มีคริสโตเฟอร์พ่อของเธออยู่ด้วย หลังจากภาคแรกที่โรสผู้เป็นแม่ได้ช่วยชาลอนออกมาจากลัทธิในไซเลนฮิลตัวของเธอก็ต้องติดอยู่ในนั้น มีเพียงชาลอนเท่านั้นที่สามารถออกมาได้ และเธอก็ไม่สามารถจำอะไรได้เลย คริสโตเฟอร์กับชาลอนก็ย้ายไปอยู่ตามเมืองต่างๆ โรสก็ได้บอกกับคริสไว้นะครับว่าพวกลัทธิยังคงตามตัวชาลอนอยู่ เขาต้องปกป้องลูกสาวของพวกเขาให้ได้ และคริสก็บอกกับชาลอนว่าโรสตายในอุบัติเหตุ แถมทุกครั้งที่ย้ายบ้าน ชาลอนมักจะฝันร้ายถึงไซเลนฮิลอยู่เสมอ แต่ครั้งนี้เธอรู้สึกได้ว่ามันไม่เหมือนเดิม อีกอย่างคือทุกครั้งที่พวกเขาย้ายบ้านสองพ่อลูกจะเปลี่ยนชื่อไปด้วย คราวนี้ชาลอนก็ใช้ชื่อเฮเธอร์นะครับ ส่วนคริสโตเฟอร์ก็จะใช้ชื่อว่าแฮร์รี่ ผมจะขอเรียกทั้งสองชื่อตามสถานการณ์นะครับ ให้จำไว้ว่าเฮเธอร์กับชาลอนคือคนเดียวกัน และคริสโตเฟอร์กับแฮร์รี่ด้วย วันแรกของการไปโรงเรียนใหม่ เฮเธอร์ก็ถูกภาพหลอนของไซเลนฮิลเข้าเล่นงานอีกครั้ง จากนั้นเธอก็ได้เจอกับดักลาสนักสืบเอกชนที่เดินเข้ามาชวนคุยอย่างไม่น่าไว้ใจ ที่โรงเรียนเพื่อนในห้องก็ดูจะไม่ค่อยต้อนรับเฮเธอร์นัก แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรแถมยังบอกอีกว่าทุกคนไม่จำเป็นจะต้องคุยกับเธอ เพราะอีกเดี๋ยวเธอก็คงต้องย้ายบ้านอยู่ดี พอเลิกเรียนเฮเธอร์ก็เห็นภาพหลอนขึ้นมาอีก และรอบนี้เหมือนว่าภาพหลอนจะอยู่ในไซเลนฮิลด้วยนะครับ จากนั้นวินเซนต์เพื่อนในห้องเดียวกันก็โผล่มา ซึ่งวินเซนต์ก็คือนักเรียนใหม่เหมือนกับเฮเธอร์ เฮเธอร์ก็เดินออกมานอกโรงเรียนและเธอก็เห็นว่าดักลาสดักรออยู่ เธอเลยเดินกลับเข้าไปด้านในและโทรหาพ่อ เฮเธอร์ก็บอกกับพ่อว่าเธอถูกสะกดรอยตาม แฮร์รี่เลยนัดให้เธอไปเจอที่ร้านเบอร์เกอร์อย่าเพิ่งกลับบ้านในเวลานี้ แต่ทว่าเหมือนมีใครบางคนพยายามจะเปิดประตูเข้ามาในบ้าน แฮร์รี่เลยเดินออกไปที่ประตูหลัง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็หนีไม่พ้น ในขณะที่เฮเธอร์นั่งรอแฮร์รี่อยู่ในห้าง รอบตัวของเธอก็กลายเป็นเมืองปีศาจ เธอก็พยายามโทรหาพ่อนะครับ แต่ก็ไม่มีสัญญาณ แถมยังต้องมาเดินหนีดักลาสอีก พอเฮเธอร์ไม่มีทางไปแล้ว เธอก็ตัดสินใจหยิบอาวุธขึ้นมาและหันไปเผชิญหน้ากับเขา ดักลาสก็บอกกับเธอว่าเขาถูกจ้างมาให้ตามหาตัวชาลอน ซึ่งก่อนหน้านี้เขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนจ้างเขา แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเป็นภาคีแห่งวาลทิว ดักลาสพยายามบอกความจริงกับเฮเธอร์ เขาบอกว่าเธอไม่ได้ความจำเสื่อมเพราะอุบัติเหตุ แต่โรสเป็นคนช่วยเธอออกมาจากไซเลนฮิลและแฮร์รี่ก็ไม่ได้บอกความจริงกับเธอ และเขาก็บอกให้เฮเธอร์รีบหนีไปตอนนี้ เพราะเขาได้ส่งตำแหน่งของเธอให้พวกภาคีไปแล้ว ในตอนนั้นเองดักลาสก็ถูกปีศาจโผล่มากระซวกไปหวัน เฮเธอร์ก็ยังไม่ทันได้รู้เลยนะครับว่าตัวเองเป็นใครกันแน่ จากนั้นเธอก็วิ่งหนีออกมาด้านนอก ซึ่งเธอก็เห็นว่ามีตำรวจอยู่เต็มไปหมด ตำรวจก็เจอแจ็คเก็ตที่เปื้อนเลือดของเฮเธอร์ที่ถอดทิ้งเอาไว้ สิ่งนี้มันก็ทำให้เธอกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆ่าดักลาสพอเห็นแบบนั้นเธอก็รีบเดินออกมาโดยมีวินเซนต์เดินตามมาส่งเธอที่บ้าน เฮเธอร์ที่กลับมาถึงบ้านเธอก็เห็นว่าบนกำแพงถูกเขียนไว้ด้วยเลือด ซึ่งมันก็เป็นข้อความบอกให้เธอไปที่ไซเลนฮิลพอเห็นแบบนั้นเธอก็วิ่งตามแฮร์รี่ทั่วบ้านเลยนะครับ แต่ก็หาเขาไม่เจอ วินเซนต์ที่ได้ยินเสียงของเฮเธอร์ตะโกนเขาเลยกลับมาเคาะประตูบ้านเธออีกครั้ง เฮเธอร์ก็บอกให้วินเซนต์เข้ามาดูสิ่งที่เกิดขึ้น วินเซนต์ก็บอกให้เธอโทรแจ้งตำรวจแต่เฮเธอร์ก็บอกว่าแจ้งไม่ได้ และเขาก็ถามเฮเธอร์ว่าเธอรู้จักไซเลนฮิลไหม แต่เธอก็บอกว่าเธอเคยเห็นแค่ในฝันเท่านั้น และพ่อก็เตือนไว้ว่าห้ามไปที่นั่นเด็ดขาด จากนั้นเฮเธอร์ก็หยิบเอาลังไม้ออกมา ซึ่งมันก็เป็นสัญลักษณ์อันเดียวกันกับที่ถูกวาดไว้บนกำแพง ลังไม้อันนี้เป็นสิ่งที่แฮร์รี่เก็บเอกสารทุกอย่างที่สำคัญเอาไว้ เฮเธอร์ก็เจอจดหมายของพ่อ แถมด้านในมันยังมีครึ่งหนึ่งของเหรียญตราเมดาทอน จากนั้นเธอก็ไปหยิบปืนที่ซ่อนเอาไว้ออกมา ในตอนนั้นเองตำรวจก็มาเคาะประตูบ้าน เฮเธอร์ก็ต้องรีบหนีออกจากที่นี่ทันที เธอก็ขอให้วินเซนต์ช่วยขับรถให้เพราะเธอขับรถไม่เป็น ระหว่างที่อยู่บนรถเฮเธอร์ก็ได้อ่านจดหมายของพ่อ และเธอก็ได้รู้ว่าที่จริงแล้ว พ่อไม่ได้พาเธอหนีตำรวจในข้อหาที่พ่อเคยฆ่าโจรคนหนึ่งตาย แต่โจรคนนั้นมันเป็นคนของภาคีที่ถูกส่งมาจับเฮเธอร์ พ่อไม่ได้ตั้งใจจะโกหกเธอ แต่พยายามทำให้เธอปลอดภัยที่สุดอย่างที่สัญญากับโรสเอาไว้ เฮเธอร์ก็อ่านสมุดของแฮร์รี่ต่อ ในนั้นก็บอกว่าไซเลนฮิลเคยเป็นคุกเก่าขนาดใหญ่บนแผ่นดินที่ยึดมาจากอินเดียนแดนพื้นเมือง ซึ่งที่นั่นก็ถูกเรียกว่าสถานที่แห่งวิญญาณที่ไร้เสียง มีภาคีแห่งวาลทิว กลุ่มคนหัวรุนแรงทางศาสนาคุมเมืองนี้อยู่อย่างลับๆมาหลายร้อยปีแล้ว พวกเขาเฝ้ารอเด็กคนหนึ่งให้เกิดมาเพื่อใช้เป็นร่างติดต่อกับพระเจ้า ซึ่งจะฟื้นคืนชีพและสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมา เฮเธอร์ยังเจอหน้าหนังสือพิมพ์เก่าที่มีข่าวไฟไหม้ในเหมืองถ่านหิน และยังมีไฟคลุกรุ่นอยู่จนถึงทุกวันนี้ แฮร์รี่ก็เขียนไว้ในสมุดอีกนะครับว่าเมืองถูกสาปใต้อำนาจของเด็กปีศาจที่มีชื่อว่าเอลิซาเธอถูกภาคีจับมาชำระบาปด้วยไฟ แต่พวกมันก็ทำพลาด เอลิซาเลยล้างแค้นโดยการทำให้โลกมืดมิดและเรียกปีศาจออกมาเต็มไปหมด หลังจากขับรถไม่ได้สักพัก วินเซนต์ก็ขอแวะนอนพักที่โรงแรมเล็กๆ เขาก็ได้สารภาพกับเฮเธอร์นะครับว่าเขาคือคนของกลุ่มภาคี วินเซนต์เกิดและถูกเลี้ยงมาในไซเลนฮิล เขาถูกตีตราและส่งมาเพื่อพาเฮเธอร์กลับไป ทั้งชีวิตของเขาถูกสอนมาว่าเอลิซาคือจอมปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ และเฮเธอร์คือส่วนหนึ่งของความชั่วร้ายนั้น แต่ทว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าไม่ใช่ เฮเธอร์ไม่ได้เป็นแบบที่พวกนั้นคิด พวกภาคีจะเป็นอิสระได้ต่อเมื่อกำจัดอำนาจของเฮเธอร์และเอลิซาได้สิ้นซาก ตอนนี้แฮร์รี่ก็ถูกคอเดียแม่ของวินเซนต์และน้องสาวของคริสตาเวล่าในภาคที่แล้วจับเอาไว้ วินเซนต์ก็บอกกับเฮเธอร์ว่าเธอต้องไปเอาตราอีกครึ่งหนึ่งซึ่งมันอยู่กับเลโอนาร์ดวูปู่ของเขาและปู่ก็อยู่ในโรงพยาบาลบ้าพอได้เหรียญตามาครบเธอถึงจะสามารถช่วยแฮร์รี่ได้แต่ทันใดนั้นความมืดมิดก็มาถึงวินเซนต์ก็ถูกปีศาจเพชฌฆาตพาตัวไปส่วนเฮเธอร์ที่สลบไปพักใหญ่พอเธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ใน Silent Hill เป็นที่เรียบร้อยและเธอก็ได้เจอกับดาเลียแม่ของเอลิซาดาเลียก็บอกว่าเฮเธอร์คือลูกสาวที่ได้รับส่วนหนึ่งมาจากเอลิซาและเธอก็ไม่ควรกลับมาที่นี่ทันใดนั้นเสียงสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นสิ่งนี้ก็เป็นสัญญาณบอกว่าความมืดกำลังคลืบคลานเข้ามาดาเลียก็บอกให้เฮเธอร์วิ่งไปอยู่ในอาคารจะปลอดภัยกว่าแต่ในอาคารก็มีอสูรกายมากมายรอเธออยู่เฮเธอร์ก็ตัดสินใจหนีเข้าไปในช่องระบายอากาศทั้งฝั่งวินเซนต์ก็ถูกจับตัวมาหาคลอเดียซึ่งแฮร์รี่ก็ถูกจับไว้ที่นี่เหมือนกันนะครับวินเซนต์ก็พยายามบอกแม่ว่าเฮเธอร์ไม่ใช่ปีศาจอย่างที่เธอคิดแต่ถึงอย่างนั้นคลอเดียก็สั่งให้ลูกชายตัวเองเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลบ้าถึงแม้ว่าเขาจะทำงานสำเร็จก็ตามพอแฮร์รี่ได้ยินทุกอย่างเขาก็รู้แล้วนะครับว่าตอนนี้เฮเธอร์อยู่ใน Silent Hill ทางด้านเฮเธอร์ก็ได้โผล่เข้ามาในตึกโรงพยาบาลบ้าเธอก็หากุญแจและห้องของลีโอนาร์ดเจอพอเธอเปิดประตูเข้าไปด้านในเฮเธอร์ก็พบว่าลีโอนาร์ดถูกล่ามโซ่เอาไว้ลุงแกก็บอกนะครับว่าลูกสาวของแกเป็นคนทำทุกอย่างซึ่งคนนั้นก็คือคลอเดียลุงแกบอกว่าลูกสาวคิดว่าพ่อตัวเองถูกครอบงำเธอเลยสั่งจับเขามาขังไว้ที่นี่จนตอนนี้ตาของเขาก็มองไม่เห็นอะไรต่อไปแล้วเฮเธอร์ก็เอาตราอีกครึ่งหนึ่งส่งให้ลีโอนาร์ดด้วยความหวังว่าเขาจะช่วยเธอลีโอนาร์ดก็บอกนะครับว่าตราชิ้นนี้ถูกขโมยไปนานแล้วตอนที่เขายังเป็นหัวหน้าของภาคีเมื่อมีตราไม่ครบพวกเขาก็ไม่สามารถอัญเชิญเทพเจ้าได้ลีโอนาร์ดบอกตราอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในตัวของเขาจากนั้นไอ้ลุงมันก็ยัดตราที่ได้จากเฮเธอร์เข้าไปในหน้าอกของตัวเองทันใดนั้นดวงตาของลีโอนาร์ดก็กลับมามองเห็นอีกครั้งและไอ้ลุงมันก็เอื้อมมือไปบีบคอเฮเธอร์ทันทีแต่เฮเธอร์ก็ยิงสวนด้วยความเร็วแบบ reflex วัยรุ่นลีโอนาร์ดก็กลายเป็นอสูรร้ายและตรงเข้ามาหาเฮเธอร์มันก็ทำการซัดเธอและจับตัวเฮเธอร์ไป ระหว่างที่โดนแบกอยู่เฮเธอร์ก็ใช้มือของเธอล้วงเข้าไปในหน้าอกของลีโอนาร์ดและกระชากตราที่ประกบกันแบบสมบูรณ์ออกมา พอเป็นแบบนั้นลีโอนาร์ดมันก็สลายหายไปทันทีเลยนะครับเปรียบเสมือนว่าตราคือหัวใจของมันนะ หลังจากได้ตรามาครบแล้วพีระมิดเฮดมันก็เดินผ่านมาทางนี้พอดีเธอเลยต้องรีบซ่อนตัวไว้ก่อนซึ่งพีระมิดเฮดมันก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องเอลิซานะครับเหมือนว่าพี่แกจะเป็นเพชฌฆาตประจำตัวของเอลิซาเลยนะในขณะเดียวกันวินเซนต์ก็ถูกจับมัดไว้บนเตียงและเข็นเข้ามาในห้องของพยาบาลสุดเอกคนของภาคีก็พลาดท่านะครับถูกเหล่าพยาบาลกระซวกแบบยับๆไปหวั่นแพ้คู่ผีพยาบาลจะไวต่อแสงและการเคลื่อนไหว วินเซนต์จึงไม่สามารถขยับตัวได้เลยแม้แต่น้อยแต่ทันใดนั้นเฮเธอร์ก็โผล่มาเมื่อเธอได้คำตอบว่าแฮร์รี่ถูกจับไว้ในหลุมหลบภัยใต้สวนสนุกเธอก็ช่วยแก้มัดให้วินเซนต์และหนีออกไปด้วยกันจากนั้นวินเซนต์ก็เดินนำเฮเธอร์ไปยังสวนสนุกโดยมีพวกภาคีตามพวกเขาอยู่ไม่ห่างเมื่อทั้งคู่ก้าวไปในประตูของสวนสนุกเครื่องเล่นมันก็ทำงานขึ้นมาแบบอัตโนมัติแถมยังมีเสียงหัวเราะออกมาแบบน่าขนลุกพวกภาคีกลุ่มที่ถูกเรียกว่า Brethren เป็นสาวกพวกที่อุทิศตนให้ภาคีพวกนี้จะสวมหน้ากากไว้ตลอดไม่สามารถสูดอากาศของความมืดเข้าไปได้พวกมันก็กลูกันเข้ามาในสวนสนุกวินเซนต์ที่เห็นแบบนั้นเขาก็ตั้งใจจะล่อพวกมันไปทางอื่นก่อนจะไปพี่แกก็ได้จุ๊บเติมพลังไปหนึ่งทีเสร็จแล้วก็วิ่งเป็นเหยื่อล่อออกไป เฮเธอร์รอจังหวะวิ่งออกไปแต่ก็ถูกหนึ่งในนั้นเบรกเอาไว้ เธอจึงกระชากหน้ากากของมันออกมาทำให้มันล้มลงและมีเลือดสีดำไหลออกมาจากทางจมูก เฮเธอร์เลยสามารถวิ่งออกมาได้ จากนั้นเธอก็ขึ้นไปอยู่บนม้าหมุน แต่แล้วจู่ๆก็มีไฟไหม้ขึ้นมาโดยรอบเป็นวงกลม เหล่าสาวกภาคีที่ล้อมอยู่ก็โดนไฟเผาไปจนหมด ในตอนนั้นเองเอเลซ่าก็ปรากฏตัวขึ้น และเธอก็พยายามจะฆ่าเฮเธอร์เพื่อที่จะเอาสิ่งที่เคยให้กับชารอนคืนมา แต่เฮเธอร์ก็ไม่ได้มีท่าทีจะกลัวเลยนะครับ เธอก็กอดเอเลซ่าเอาไว้แน่น จนสุดท้ายเธอก็สามารถดูดร่างเอเลซ่าเข้าไปได้ เสร็จแล้วเฮเธอร์ก็มาเผชิญหน้ากับคลอเดียในหลุมหลบภัย และเธอก็ได้เห็นว่าแฮร์รี่กับวินเซนต์ถูกจับตัวเอาไว้ พอเฮเธอร์เดินเข้ามาใกล้ๆ คลอเดียก็บังคับให้เธอส่งเหรียญตราเมดาทรอนมาให้ เพราะนั่นคือสิ่งที่สามารถอัญเชิญเทพเจ้ามาได้ เฮเธอร์ที่อยากรู้เหมือนกันว่าคลอเดียคือตัวอะไร เธอก็ยื่นตราให้แต่โดยดี พอคลอเดียสัมผัสกับตรา ร่างที่แท้จริงของเธอก็ปรากฏ ซึ่งเธอก็คือปีศาจเพชฌฆาตนะครับ เป็นตัวเดียวกันกับที่ตามล่าเธอในตอนแรก คลอเดียที่กำลังปลิดชีวิตเฮเธอร์ทันใดนั้นพีระมิดเฮดก็โผล่เข้ามาขวางเอาไว้ เนื่องจากตอนนี้เอเลซ่าอยู่ในตัวของเฮเธอร์ มันเพียงต้องการทำหน้าที่ปกป้องเจ้านายของมันเท่านั้น เฮเธอร์ที่ได้โอกาสก็วิ่งไปช่วยแฮร์รี่กับวินเซนต์ ในขณะที่คลอเดียสู้กับพีระมิดเฮดสองปีศาจก็ฟาดฟันกันอย่างดุเดือด พีระมิดเฮดก็เหวี่ยงดาบยักษ์ของมันตัดหัวคลอเดียขาดสะบั้น เสร็จแล้วมันก็เดินจากไปแบบแย่งซีน เฮเธอร์ วินเซนต์และแฮร์รี่ ทั้งสามก็เดินออกมาตามทางที่ยังเต็มไปด้วยหมอก แต่พวกปีศาจและเหล่าภาคีหายไปหมดแล้ว เฮเธอร์เชื่อว่าตอนนี้อะไรๆน่าจะดีขึ้น อำนาจของภาคีถูกทำลายลง ฝันร้ายของเอเลซ่าก็จบลงและเธอก็หายไปแล้วด้วย แต่ทว่าพ่อกลับบอกว่าจะไม่ออกไปกับเธอ เขาต้องการจะตามหาตัวของโรส ซึ่งก็คือแม่ของเฮเธอร์ แฮร์รี่สัญญาเอาไว้นะครับว่าถ้าลูกสาวปลอดภัยแล้ว เขาจะกลับมาตามหาเธอ เฮเธอร์ก็อาสาจะไปช่วย แต่แฮร์รี่ก็ไม่ยอม เขาบอกว่าลูกต้องเป็นอิสระเพราะลูกทำทุกอย่างมาดีแล้ว จากนั้นพ่อกับลูกก็กอดลากัน แฮร์รี่ก็ฝากให้พี่จอห์นสโนว์ดูแลลูกสาวของเขาด้วย เสร็จแล้วเขาก็เดินหายกลับไปในหมอก เฮเธอร์กับวินเซนต์ก็ออกมาโบกรถบรรทุกของทราวิส ทั้งสองก็บอกว่าให้ไปส่งที่ไหนก็ได้ที่ไกลจากที่นี่มากที่สุด ซึ่งรถก็สวนทางกับรถขนนักโทษนะครับที่ขับเข้าไปใน Silent Hill จากนั้นพวกเขาก็โดนหมอกกลืนหายไป และ Silent Hill Revelation เมืองห่าผีภาค 2 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Silent Hill ภาค 2 ผมบอกเลยว่าภาคแรกกับภาค 2 นี่ทำออกมาไม่น้อยหน้ากันเลยนะครับ ดีหน่อยที่ภาค 2 พี่พีระมิดเฮดแกโผล่มาเยอะกว่าภาคแรก ถึงจะโผล่มาแค่นิดเดียวพี่แกก็แย่งซีนแบบเท่ระเบิดไปเลยนะครับ แถมยังดังทะลุหนังไปไกลอีกด้วย เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ